เอาละครับเห็นขอกันเข้ามานานเหลือเกินสำหรับขอเจ้า Scania มานะครับจากเจ้าน้องชายนะก็วันนี้เดี๋ยวจะมาขับ Scania ให้ดูนะครับแต่ว่า ถ้าจะเป็น Scania ธรรมดาเนี่ยไอ้เมอร์ก็อืมไม่ได้สูมันจะต้องเป็น Scania ที่พิเศษฮะพิเศษแบบไหนเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ คันนี้นะครับ Scania น่าจะเป็น Scania หกล้อนะครับนี่ ล้อลากพ่วงของบริษัทอ่า บริษัทอะไรวะ ช่างมันแล้วกัน <laughs> นะครับนี่ ตรงนี้เขียนว่า สี่สิบห้า เอส นะครับ นะพอจะเดาๆกันได้แบบ Scania ตัวนี้ไม่ใช่ Scania ที่เป็นเครื่องยนต์แบบสันดาปนะครับ Scania ตัวนี้ก็คือ Scania ที่ใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับหรือว่ารถบรรทุก อี วี นั่นเองนะครับไป เดี๋ยวเราจะเดินทางกันดีกว่านะเดี๋ยวจะเสียเวลาเอานะครับเดี๋ยวเรามาดูงานกันก่อนนะ ตอนนี้งานแครอทนะครับสิบหกตันนะครับจากเมืองเซบียานะครับไปที่ ซูเปอร์เคสตานะครับซึ่งอยู่น่าจะอยู่เมืองเซบียานั่นแหละนะครับ ก็ระยะทางอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบสามกิโลเมตรนะครับ เขาให้เวลาเราเดินทางทั้งหมดเนี่ยก็แปดชั่วโมงกับอีก สิบสี่นาทีนะครับค่าจ้างอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน แปดร้อย ยูโรนะครับนี่ประมาณนี้แหละน้ำหนักสิบหกตันไป let's go เริ่มเดินทางดีกว่าสตาร์ทเครื่องยนต์ เสียงมันอาจจะเงียบนะเดี๋ยวเอากระจกลงแล้วกัน ไปไม่มีเสียงเลยครับอืม แบบนี้เบาสบายหูแล้ว เราจะดู จี พี เอส ที่หน้าจอตรงนี้นะ ไป let's go ไง มีแค่เสียงมอเตอร์ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับประสิทธิภาพของมอเตอร์นะครับว่ามันจะวิ่งเร็วสักเท่าไหร่กันเชียว
좌회 전
นะครับแล้วมันจะกินไฟไปเท่าไหร่นะ อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูเซตไฟก่อนนะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันสามารถอันนี้ได้ไหม อ่าอันนี้ได้ครับ average อยู่ที่เก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงป่ะ อืมไม่ดีกว่าจับแบบนี้แหละนะครับมันจะได้เห็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วย นะไม่น่าหมดอะแบตเตอรี่ ชุดเนี้ยที่อยู่ในรถครับ เพราะว่ามันระยะทางสองร้อยกิโลเมตรเองนะครับ ส่วนในนี้มันบอกว่าน่าจะเดินทางไปได้ประมาณหกร้อยกว่ากิโลเมตร
우회전 할
โอ้ออกตัวว่ะ ออกตัวอย่างเร็ว แต่ว่าได้แค่ตอนอ่ะต้นๆนะความรู้สึกแบบตอนช่วงต้นๆอ่ะโอเคเลย
우 회 전 후에 다시 좌회전 하세 요.
좌회전하세요.
โอ้ my god โทษ <laughs> ก่อนเลยลูกพี่อะ พี่ถอยทำไมลูกพี่ไม่ไปล่ะลูกพี่ เย็นเซ่ ใช่ไหม เลี้ยวซ้ายแล้วมั้ง เอ้า ไม่ไปล่ะ อะไรวะเนี่ย เออเหลือแล้วพวกเนี้ย เขาไม่ไปผมไปเอง
직진하세요.
เดี๋ยวเราขึ้นถนนใหญ่แล้วค่อยเหยียบให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ก็ขับตามระเบียบไปก่อนเลยกัน ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเราวิ่งไป หกสิบ แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับ รอบนี้เรามาดู top speed นะครับ กับน้ำหนัก สิบหก ตันใช่ไหม
직진하세요.
แครอทใช่ปะ น่าจะใช่นะ ว้าว ดูน้ำหนักเท้าผมแล้วกัน เหยียบมิดอะ ตอนนี้ความเร็วก็ แปดสิบ แล้วนะ เฮ้ย เอาเลยแล้วกัน มันระยะทางแค่ สองร้อย กิโลเมตรอะ เราต้องแบบว่า ต้อง รีบทำ top speed ครับ ยึดเกาะก็ค่อนข้างดีนะครับ ช่วงล่างก็ถือว่าหนึบ หนึบ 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 หนึบอยู่นะ อืม แต่ว่าเข้าโค้งแรงๆมันก็น่าจะ เออ ทรงตัวไม่ค่อยอยู่หรอกนะ ดูจากทรงแล้ว ตอนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ร้อยสี่ แต่ร้อยห้าสิบแล้ว อันนี้มันปรับแต่งอะไรไม่ได้มากนะครับ มันจะมีเครื่องยนต์ที่มา มีมอเตอร์ที่มากับมันกำลังน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว เราเลย <laughs> โอ้โห
경로를 재설 정
เชื่อเขาเลยฮะ
오케이. 새로운 경로를 찾자.
ใครใจดีให้เราแทรกวะวะ เอียะ ไปก่อนเลย โอเค ขออภัยขออภัย <laughs> ต้องขึ้นทางนี้เออ
상관없어. 새 로운 경로 를 찾을 거 야.
เนี่ยความเร็วกำลังได้เลยเมื่อกี้ เผลอแป๊บเดียวคือแบบ จะหลงทางเลยอะ ได้ยินแค่เสียงลมมันตอนเนี้ย เสียงเครื่องยนต์ไม่มีไม่มีแรงขับเลยว่ะ ไม่มีเสียงถ้อยเสีย มาหนึ่งร้อยสิบแล้ว แบตเตอรี่อยู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องดู จี พี เอส ให้ดีนะไม่อย่างนั้นแล้วก็เลยแบบเมื่อกี้ ในเวลาเลย แต่ร้อยสามสิบแล้ว ร้อยสามสิบแล้ว แยกข้างหน้าตรงไปเนาะ ละร้อยสี่สิบแล้ว เพิ่งออกมานะขนาดนั้น ไปซ้ายดีกว่าไอ้ไปขวาดีกว่า จะร้อยห้าสิบแล้ว ตอนนี้หนึ่งห้าสอง
왼쪽 차선을 유지하세요.
น่าจะได้ประมาณนี้ปะร้อยห้าสิบ โอ้รถบรรทุกวิ่งร้อยห้าสิบนี่ก็ เกินจะเอาอยู่แล้วนะครับ วิจะขึ้นไปร้อยหกอยู่นะร้อยหกสิบ เอาดิเอาดิเอาดิ จะถึงร้อยเจ็ดสิบไหม โอ้ไม่น่าถึงอ่ะ แต่ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะ หกแปดครับ ร้อยเจ็ดสิบได้อยู่ <laughs> โอ้แต่ข้างหน้า ความเร็วลดลงแล้วครับ โอ้ น่าจะได้ top speed ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบนี่แหละ น่าจะได้ไม่เกินนี้นะครับ เมื่อกี้มันน่าจะบวกลงเนินด้วยละมั้ง ร้อยเจ็ดหนึ่งเฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า เฮ้ย จะถึงร้อยแปดป่ะ ร้อยแปดป่ะ ร้อยแปดสิบห้า ร้อยแปดสิบห้านะ ร้อยแปดสิบหก ร้อยแปดแปดครับ ไม่ได้ ไม่ได้ แยกหน้าเราต้องออกขวา
다시 오른쪽으 로
โอ้ได้แค่นั้นจริง น่าจะ น่าจะ เอาจริงๆป่ะ ถ้าเกิดว่าระยะทางมันไม่ให้เลี้ยวขวา มันอาจจะถึงร้อยเก้าสิบก็ได้นะ ว้าว
쪽 차선 유지하
สำหรับรถ อีวี
계 속해서 차선 유지하세요.
วิ่งได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้ว
왼쪽 차선 유지하세요. 로터리에서 첫 번째 출구로 나가세요. 지금 나가세요. 직진하세요. 우회전 후에
อืมแป๊บเดียวถึงเป้าหมายแล้วถึงจุดหมายแล้วอะ
다시 우 회전 하세요.
อืม ต้องติดไฟแดง โอเค เขียวละ
우회전하세요.
นี่เหรอ นี่ไง ซูเปอร์คริสตา จอดไหนอะ อ๋อ จอดตรงนี้ก่อน
무사히 해냈습니다.
โอเค ก็ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไง เวเวอร์นะครับสำหรับคันนี้ก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับการเติมน้ำมันก็ อ่ามันจะมี mod ที่เอาไว้เติมน้ำมันอยู่นะครับเออไม่ใช่เติมน้ำมันขออภัยพูดผิดเอาไว้ชาร์จแบตนะครับมันจะมี mod อยู่นะครับวิธีการชาร์จเราก็น่าจะต้องกดไป เอ่อ เอฟ เจ็ด นะครับแล้วก็กด enter ไปทีนึงนะครับแล้วมันก็จะนี่ไงมีตัว อ่า emergency recharge ขึ้นมาใช่ไหมครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่เราก่อนดีกว่า อ่าแบตเตอรี่เรานะครับมีอยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ ก็ มันยังชาร์จได้เลยนะครับเห็นไหม เนี่ย emergency recharge นั่นเองนะครับถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะชาร์จนะครับอันนี้ชาร์จอยู่ที่ สามพัน กิโลวัตต์อันนี้เป็น mod ที่ผม ทำเองนะครับแต่ว่าอยู่ใน Steam ก็ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น mod ที่ผมทำมาเอง นี่มันจะสามารถชาร์จได้ตลอดเวลาครับไม่ว่า ไฟฟ้าของคุณเนี่ยจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น ปกติมันน่าจะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะชาร์จได้แต่อันนี้ mod ผมทำเองครับอ่าประมาณนั้น นะครับ อืม ก็ระยะทางสองร้อยกว่ากิโลเมตรใช้ แบตเตอรี่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้นะครับ ประมาณนั้นแหละนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Scania คันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจน้องๆที่ขอมานะครับก็เอามาเล่นให้ดูแล้วนะ Scania แต่เป็น Scania อี วี นะครับนี่ พลังใหม่ลดโลกร้อนนะครับอืมแต่กล้องชาร์จไฟเปลืองไฟนิดนึงนะครับ โอเคประมาณนี้แหละนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจกันเนาะฝากกดกระทืบไลค์นะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับขอให้ทุกคนนั้นรวยรอดปลอดภัยขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you ครับผม